พ้อเห็ดพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ด เห็ดผึ้งขาลายออสเตรเลียค่ะ ที่มันตั๋วเขาเจ้า
ตั๋วอยู่ไส
มันก็
เห็ดผึ่งเนยตัวนี้
เห็ดผึ่งเนยติล่ะ
สวยแท้
สวยเนาะ ป๊าด พี่ พี่ เบิ่ง เบิ่งอ่อนๆ หนึ่ง เอากล้องมาพี่
ป๊าด สวย
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ซูมเข้า ซูมเข้า
กำลังแกงแซ่บ
พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง เจ้าเคยเห็นบ่ เห็ดผึ้งเนย มันเนยอีหลีเด้อค่ะ บ่ได้เว้าตั๋วนี่ นี่ เอาให้เพิ่นเบิ่งดูล่ะ
เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บ
เอาเตาะอยู่ เบิ่งมีเนยออกอีหลี
มีเนยยังวะ น้ำเนย
แต่หอมเนาะ
หอม หอม ป๊าด กลุ่มนี่แหม แต่ดอก
จะลุกำลังแซ่บเลย
ดอกตุมุติมิเลย เบิ่งดูล่ะ อุ้ย เป็นแฟมิลี่เลย พุ้นน่ะ น้ำเนยเพิ่นน่ะ น้ำเนยมันออก พุ้นน่ะ ใส่ถุงมันเนาะ
ดอกกำลังแซ่บเลย
ตุมุติมิเนาะ อุ้ย my gosh อย่าฟ้าวมาเด้อ ทางพุ้นน่ะขี่อยู่ เอาฟ้าวเอา ไทบ้านเพิ่นสิมาแย่ง ปาด เห็นบ่ มันเป็นกลุ่มเป็น
ใส่ให้เบิ่งด้วยในมือ
พุ้นน่ะ
กำลังแกงแซ่บเลย ตะมุติมิ
มุนเอเล่ เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา แท้ อ้าย เห็ดหยังมาตาฮักแท้สู
อุ้ย ตะเปาะอยู่
โอ้ย ตะเลาะตะแหละ คือจังสาวอันขึ้นใหม่นี่ล่ะ
อุ้ย สวย
อันนี้มันเน่าบ่เอาดอกเนาะ ไป เอาหม่องใหม่ มาเอาหม่องใหม่ อุ้ย อันนี้เฒ่า เฒ่าแล้ว ว้าย ว้าย ผัดใส่หมูแซ่บคือหยังนี่เนาะ หนึ่งเนาะ แซ่บคักแซ่บแน่
ยังอุ้ยหุยอยู่
คือท้องนี่
อ่ะ มาเก็บดอกนี่ น่าฮักแท้ ตุปุอยู่
ใส่
นี่
อุ้ย เบิ่งดูล่ะ อุ้ย
ป๊าด สวย
สวยเนาะ
อ่ะ
ป๊าด อุ้ย อุ้ย มีดกับเห็ด <laughs> นี่เท่านี้ที่สวย
สามดอกอยู่ สวย พะนะ
อุ้ย แต่ฮักแท้ นี่ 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 อีหยังก่อน น่ะ เห็นบ่ จะมีน้ำเนย
กันนะ นี่บรรยากาศหม่องเก็บเห็ด